ขอเริ่มต้นที่ศาสตราจารย์พิเศษดรฉันวิทย์เกษตรศิรินะครับอาจารย์เรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมขอ เกริ่นให้ทราบดังนี้นะครับคือว่า ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำลังจะหมดปีอยู่แล้วนะครับ เป็นปีสำคัญมากๆคือเป็นปีที่ครบรอบ สองร้อยห้าสิบปีการเสียกรุงศรีอยุธยากับการ สถาปนากรุงธนบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของเรา ทำงานทางด้านวิชาการก็ได้จัดการสัมมนาไปแล้วหนึ่งหนนะครับเมื่อเดือน กันยายนที่ผ่านมา ใน กรุงเทพ แล้วก็ปรากฏว่าเราได้รับความสนใจอย่างมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องซึ่งอาจจะบอกได้ว่าเป็นการต่อเนื่องจากงานในกรุงเทพพระมหานครก็คือเราจับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกับล้านนานะครับตรงนี้เป็นส่วนที่ เรา ต้องการจะขยายพรมแดนแห่งความรู้นะครับจาก ระดับของส่วนกลาง ใน ระดับประวัติศาสตร์ของชาตินะครับมาสู่ในระดับซึ่งเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ ท้องถิ่นประวัติศาสตร์ที่อยู่อาจจะถูกหลงลืมไปนะครับประวัติศาสตร์ซึ่ง ลบเลือนไปแล้วอะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นหัวข้อของเราเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและ ล้านนาเนี่ยจึงเป็นส่วนที่เราอยากจะทำต่อนะครับ ผมอยากจะเสนอประเด็น ย่อๆอย่างนี้นะครับในแง่ที่ว่า ในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยสิ่งซึ่ง มีสำนักประวัติศาสตร์หนึ่งบอกว่าควรจะศึกษาประวัติศาสตร์ในทำนองที่เป็น ภาษาฝรั่งเศสบอกว่าเป็น histoire longue durée นะครับแปลว่าประวัติศาสตร์ช่วงยาว ควรจะดูสักยาวสักประมาณหนึ่งร้อยปีสองร้อยปีแล้วเราจะเข้าใจอดีตได้ดีว่าเราเดินมาถึงปัจจุบันได้อย่างไรนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นส่วนซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะโยงไปถึงอนาคตอันไม่ไกล ของของไทยในขณะนี้ด้วยก็ได้นะครับว่าถ้าเรามองกลับไปเนี่ยแล้วก็มองปัจจุบันแล้วก็มองไปสู่อนาคตนั้นเราจะเห็นอะไรได้บ้างนะครับผมคิดว่า ประเด็นที่ผมอยากจะ บอกไว้ในในตรงนี้นะครับก็คือว่า บทบาทของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นในส่วนที่เกี่ยวกับล้านนานั้นถูกหลงลืมไปเยอะมากนะครับผมคิดว่า คนจำนวน ไม่น้อยเลยอาจจะไม่ทราบนะครับว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นเข้ามายัง นครเชียงใหม่แล้วท่านไปไหว้พระที่ วัดพระสิงห์ ท่านไปไหว้พระที่วัดพระสิงห์นะครับผมคิดว่าคนจำนวนมากเนี่ยอาจจะไม่ทราบเลยนะครับเมื่อผมกลับไปพลิกดูเอกสารซึ่งเขียนในสมัยของพระองค์ท่านเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉบับที่เราใช้กัน ในการเดินทางครั้งนี้นะครับจากกรุงธนบุรีมาสู่เมืองตากมาตามเส้นทางนะฮะที่มายังเมือง บ้านตากเมืองเถิน มาจนกระทั่ง วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับวัดปงยางคกนะครับมายังห้างมา ขึ้นมาจนกระทั่งถึงนครเชียงใหม่ณณวันนี้เนี่ยครับเราเราผ่านอะไรบ้างนะครับเราพยายามตามรอยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วเราก็พบว่า ท่าน เมื่อตีเมืองเชียงใหม่ได้จากพม่านั้นท่านเข้าไปไหว้พระ ที่วัดพระสิงห์ นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ว่าขอขีดเส้นใต้เลยนะครับพระเจ้าตากนั้นท่าน มาถึงหัวใจของความศักดิ์สิทธิ์ความอะไรอะเป็นเป็นนครเชียงใหม่นะครับก็